For more than 100 years, there's one place where we all came together to be entertained, to escape, to go someplace new. The movies. There's nothing like that moment when the lights go down, the projector ignites, and we believe.
เตรียมมันเต็มสูบหวนคืนสู่จอใหญ่
ละหำเลย
กับความมันขั้นกว่าของมหากาพย์เร็วแรงทะลุนรก
You miss the old life
Do you?
every day. After staying apart for so long, it's time to come back together. We'll see you soon.
Fast and Furious นะหรือ Fast Saga
เป็นเวลากว่า 2 ทศวรรษที่แฟรนไชส์ Fast and Furious พาตัวละครพุ่งทะยานจากนักซิ่งข้างถนนที่ใช้ชีวิต1ส่วน4ไมล์ไปวันๆ สู่ทีมซิ่งฝีมือพระกาฬเหยียบคันเร่งท้ามรณะทะลุทุกขีดจำกัดที่หนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งจะไปได้
ตกไปเลย
พร้อมเย้ยหยันทุกกฎฟิสิกส์ในหลากภารกิจ Impossible
รถถังมาแล้ว
I used to live my life a quarter mile at a time.
หัวใจของแฟรนไชส์ไม่ได้มีแค่เสียงเครื่องยนต์ V8 และการผจญภัยติดไนตรัส
Ride or die, remember?
ฝ่าไปเลยดอม
แต่ยังเป็นเหล่าตัวละครมากหน้าหลายตาที่สร้างสายใยมิตรภาพทั้งในและนอกจอ
Most important thing in life will always be family.
แต่ถึงจะเร็วแรงแค่ไหนก็ไม่มีใครสามารถหนีจากอดีตพ้น
You can't outrun your past, and mine just caught up to me.
ถึงเวลากลับไปไขความลับอันดำมืดเจาะลึกอดีตของเสาหลักครอบครัวทบทวนรากเหง้าของทอเรตโต
Your daddy gave me this. Now I'm gonna give it to you. It's very special.
ทำบททดสอบความเป็นพ่อ
I will always be in your heart.
และเผชิญหน้ากับอดีตอันขมขื่น
Been a long time, Dom.
เพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับครอบครัวสายพันธุ์ซิ่งที่เปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ไร้เทียมทานเพราะตอนไม่ได้อยู่หลังพวงมาลัยพวกเขาก็แค่มนุษย์เดินดิน
Y'all ever thought about the wild missions we've been on? We've taken out planes, trains, tanks. I'm not going to even think about the submarine.
The world has a way of changing, and we change too.
ชีวิตอันสงบสุขที่บ้านไร่ของดอมต้องมาถึงคราวสิ้นสุด เมื่อกวนเพื่อนเก่าตามมาเคลียร์ภาระที่ต้องสะสาง
We heard y'all needed a little love out here.
ดอมและเลตตี้จึงต้องห่างไบรอันน้อย
You know I'd ride to the death with you.
กลับสู่โลกแห่งจารกรรมอีกครั้ง เพื่อปกป้องครอบครัวที่รัก จากภัยร้ายรูปแบบใหม่ ที่มาในคราบของคนในสายเลือด
Jacob is Dom's brother.
ภารกิจล้วงลึกถึงอดีตพร้อมหยุดวินาศกรรมทำลายโลก จึงต้องอุบัติ
I came here to take you down.
That's your mistake. This is my world.
นอตทำงาน โอ้โห กระโดดเลย
ช่างใหญ่ที่สามารถจูนความบู๊ให้เข้ากับปมดราม่าได้อย่างเชี่ยวชาญ คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจัสตินลินชายผู้เคยยกระดับแฟรนไชส์สุดมัน สู่ปรากฏการณ์สถานโลก กลับมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้าง และเขียนบทภาพยนตร์ วางโรดแมพและปูถนนเส้นใหม่ โดยที่ปลายเส้นชัยของเรื่องราว คือหนังภาค 11
It's a treatment of the future. And you can keep trying to define us.
We've never faced anything like this.
But if we get another opportunity, we're not going to stop. We're going to keep growing.
That's another level.
เอานี่ไปกินเลยเจคอบ
Whoa, this should be interesting.
ไม่ใช่เพียงแค่ชาลิสเตอรอน ที่กลับมารับบทมหาวายร้ายจอมบงการไซเฟอร์
A weapon so dangerous it shouldn't exist for another half century. What would you do with it? Launch some global attack?
ภารกิจครั้งนี้ วินดีเซลและแก๊งซิ่ง ยังต้องต่อกรกับวายร้ายตัวฉกาจหน้าใหม่
You always say never turn your back on family, but you turned your back on me.
Little brother.
จอห์นซีนา รับบทเป็นเจคอบทอเรโต น้องชายผู้เหินห่างของดอมเขาคืออดีตเจ้าหน้าที่พิเศษ
อ๋อเจคอบทอเรโต้ว่าจอห์นซีน่า
ครบทั้งทักษะการต่อสู้
จอห์นซีน่าเข้าใจ
และ skill การซิ่งอันเหนือชั้น
ที่แสดงเป็นเจคอบนะ
ทำไมเขาจึงไม่เคยถูกพูดถึงจนวันนี้ และทำไมเขาถึงโกรธแค้นดอมต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเองในโรงภาพยนตร์
I spent my entire life in your shadow. And now, you spend the rest of yours living in mine.
แม้จะเป็นแฟรนไชส์ที่อัดแน่นไปด้วยอะดรีนาลีนและชายฉกรรจ์หัวล้าน แต่ Fast and Furious 9 จะเป็นการรวมพลครั้งใหญ่ของหญิงแกร่งแห่งจักรวาล Fast ที่พร้อมมาลุยกันแบบครบทีม
Get the e-brake for me, would you, darling?
เอานี่ไปกินหน่อยเป็นไง
แต่เท่านั้นยังไม่พอ
No way.
พวกเขายังได้ตัวเพื่อนเก่าผู้ล่วงลับที่ฟื้นคืนชีพกลับมาอย่างปริศนา
Surprise.
Nice clubhouse.
สั่งแข่งกลับมารับบทฮานตามคำเรียกร้องของแฟนๆ
สั่งแข่ง
ที่โหมกระหน่ำ #JusticeForHan หลังจากเด็กเคิร์ชอได้ปลิดชีพเขาอย่างโหดเหี้ยม
ผ่าน
Dominic Toretto. You don't know me.
ที่ทหารมีชื่อว่าชัน
You're about to.
ทีมผู้สร้างก็ไม่นิ่งนอนใจ
แข่งครับใหญ่
ตอบรับเสียงเรียกร้องของแฟนๆ เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับนักซิ่งติดขนม
เปล่า
Now.
เขาทำที่วัดรู้ไว้ก่อนก่อนดู Fast and Furious 9
It's good to be back.
และมีฮานก็ต้องมีแก๊งโตเกียวดริฟต์เฮกันให้ลั่นกับการ comeback สู่แฟรนไชส์ในรอบทศวรรษของลูคัสแบล็ก บาวาว และเจสันโทเบน ที่เพิ่มความเนิร์ดเป็นก๊วนนักประดิษฐ์สติเฟืองบ่มแผนเพี้ยนทะลุโลก
Impressive. I know.
No, that's not impressive.
บางปีนาศ
ขึ้นชื่อว่าเป็นหนัง Fast ทั้ง location และคิวแอคชั่นต้องใหญ่ยักษ์เป็นปรากฏการณ์ จัดเต็มใส่ไม่ยั้งกับมหกรรมทำลายล้าง ที่ผู้กำกับคิวซิง อย่างเดนิสแมคคาร์ธีแท็กทีมผู้กำกับคิวบูสปิโรราสทอสแหกทุกขีดจำกัดความระห่ำสร้างฉากแอคชั่นหยุดโลก ที่อลังการกว่าทุกภาคที่ผ่านมา
เอานี่ไปกินหน่อยเป็นไง
ตั้งแต่ฉากไล่ล่าผาดโผนกลางกรุงเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ บินลัดฟ้ามาสร้างความโกลาหลที่กรุงทบิลิซี ประเทศจอร์เจีย
นี่แน่
มายันป่าเขตร้อนในสี่จังหวัดทางภาคใต้ของไทย เพื่อถ่ายทำฉากไล่ล่าประเทศสมมติ อย่างมอนติควินโต ที่ทั้งหมดที่เห็นเน้นการถ่ายทำจริงเป็นหลัก รถจริงระเบิดจักร
รถจริงระเบิดจัง
ก่อนจะเสริมด้วย CGI เพื่อให้บาระห่ำเหนือคำบรรยาย
นอดทำงาน เกี่ยวไปเลย นี่แน่พังเรียบร้อยเลย
Well, that was new.
นอกจากรถแต่งที่สาย tuner เห็นแล้วต้องหวั่นไหว อีกหนึ่งไฮไลท์ของยุคหลัง คือรถดัดแปลงพิเศษ ที่พิสดารพันลึกขึ้นในทุกภาค
Crank it all the way up.
ไอ้พวกโง่
พร้อมแหวกทุกแนวต้าน
เอาไปกินหน่อยเป็นไง
ด้วย Mid Engine Charger ที่ mod ตัวถังใหม่ ติดอาวุธแม่เหล็กมหาประลัยเพื่อต่อกรกับอาร์มาดิโล
Engine Charger
รถพ่วงหุ้มเกราะฉายาฮักติดล้อที่พร้อมเหยียบย่ำทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า
โอ้ พักติดล็อก
และไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดมันได้ นอกจากครอบครัวโทเรโต
We supposed to stop that? Hold on!
หงายท้องเลย
There's nothing more powerful than the love of family. But you turn that into anger, there's nothing more dangerous.
Maybe this is the end. But we're gonna go out together.
Not today.
Fast and Furious 9 ตำนานทีมซิ่งมหากาพย์ 21 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
So how do y'all want to play this?
Fast.
และห้ามพลาดบทสัมภาษณ์สุด Exclusive กับทีมนักแสดงนำวินดีเซล ซังแข่ง จอห์นซีนา และผู้กำกับจัสตินเลนเฉพาะที่จอดอ JUST Do It เท่านั้น
Welcome back, man.
Thank you. Thank you so much. It's good to be back.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าหนังภาคนี้จะพาเราพุ่งทะยานสู่อวกาศอันเวิ้งว้างได้จริงหรือไม่
กูยังไม่อยากตาย
ถ้าคุณรัก Fast and Furious ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do It พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย